สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม Cha Chao Doi นะเพื่อนๆ เพื่อนๆ วันนี้ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย อยู่ในกระท่อมนั่นเองนะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมากินไอ้เลี้ยงเจ้าที่นะวะ วันนี้พ่อจะเลี้ยงเจ้าที่นะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหม ไอ้เขากำลังทาอะไรอยู่เพื่อนๆ เห็นไหม กำลังทานสาอยู่นะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็ทานอยู่ แต่มันก็ยังไม่เสร็จนะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมการอยู่นะเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้ <coughs> เขาก็กำลังจะเตรียมถวายเจ้าที่นะเพื่อนๆ เห็นไหม มันก็จะมีข้าวเนาะ ที่เห็นไหม เขามัดไปก้อนไปก้อนเลยเนาะ ที่ข้าว แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นที่วางศาลอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเพื่อนๆ แล้วก็ผักพวกนี้เขาก็จะเอาทากับข้าวอะไรสิ ทากับข้าวนี่แหละเพื่อนๆ ทากับข้าว แล้วก็ พอดีเตดีลอย
ဘျါဆှး
ဘျါဆှးနီၤ ကတဲန့ၢ်အဝဲ ပပၢ်မံၤခိၣ်နီၤ
မ့ၢ်သ့
ဒ်လီၤ
ဃ့ဃာ်ဆီ
ဃ့ဃာ်ဆီနီၤ เพื่อนๆ วันนี้เรามาเยอะมากเลยนะ มาถ้าน้องสาวน้องเนาะ แล้วก็มาได้พี่ชายนะ พี่ชาย แล้วก็มากับพ่อเนาะ พ่อกำลังทานสาอยู่เนาะ แล้วก็มากับป้าเนาะ แล้วก็ลุงเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูศาลที่เขากำลังทำกันอยู่ดีกว่าว่า ออโรรามันจะเป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
တ့ထီၣ်လီၤလိာ်
ဟါ ဒိဖးတန့ၣ်တဒုအီၤ
ပှၤသံခးထံသၢဆံ
<laughs> ပှၤညီကိးယလီၤ
ပှၤညီကိးဝံၤဝံၤ
ဝံၤနီၤ လၢယိၤကိးယလီၤ
တူ
တူ <laughs> တူနီၤ အဘၣ်ထၢ အဘၣ်ထၢ ဒိဖး
ဘၣ်ဒံး
ဘၣ်ဒံး ဘၣ်ဒံး เพื่อนๆ พ่อ ตอนนี้พ่อกำลังทานสาอยู่เนาะ แต่นี่จะทำด้วยไม้ไผ่ทานลาดเลยนะเพื่อนๆ โอ้ ใหญ่โตอลังการเลยเลยเพื่อนๆ ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนๆ อันนี้ตอนนี้น่าจะเหลือแต่หลังคามันนะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็จะมีไอ้บันไดคนด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ตัวแม่ก็อยู่นู่นครับ นู่นเห็นไหม ไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่ทำอะไร แม่มาดิหรอ ฮะ เดี๋ยวได้นะมูเนาะ อ๋อเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวแต่ตาสู้เนาะ อ๋อ โอ้เพื่อนๆแม่กำลังเก็บผักอยู่เพื่อนๆเก็บผักก็เพื่อที่จะไปทำกับข้าวเพื่อนๆวันนี้ก็จะมีล่าไก่นะล่าไก่แล้วก็ต้มไก่เพื่อนๆเดี๋ยวร้อนกินกันเนาะเพื่อนๆมากินด้วยกันเลย แกง ที่บนดอยนี่อร่อยมากๆเลยช่วงตอนเขาเลี้ยงเจ้าที่ในไร่หมุนเวียนนะ ผักเยอะมากเลยเพื่อนๆ เธอวิลเลียไหม วิลลีเนาะ เพื่อนๆที่เขาถวายเจ้าที่นะเอ้ยมันไม่ใช่มีอาเดียวนะเพื่อนๆมีสองที่นะเพื่อนๆแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่นี้เพื่อนๆ เห็นไหม มันไม่เหมือนกับอาณาเลยเพื่อนๆอันนี้มันจะเล็กกว่าเนาะ ซึ่งตอนนี้เขาก็เอาไอ มาถวายเจ้าที่เป็นมันส่วนแล้วเนาะเป็นไอ้ต้นข้าวนะเพื่อนๆใช่ไหม
我那
ยาเพลเนี่ยล่าโอกะเนกมูเนี่ยเล มือ เอาวิบลอหัวคี ที่เชล ที่เชลคี
โดนตาพอข้าเนี่ยเมตเลยอ่ะเป็นหน้าแล้วก็กว่าเกเจียว
ทำหุ่มเฮ วิลลันเลย โอ้ลาทินที่มาวิทิลา มาที่
นี่ยังเอาวันขู่เนาะ
อ๋อมาได้ปูดิ
โมโหที่นมาเจียเว ในบูเวเตลันจีโล
มาสัก
ซาซี คือมานะคือล้อมาเนื้อจะละ คือล้อ คือล้อมา
มาคืออ่ะ
เนี่ยทีละ
อืม หลายเรื่องกลองแกอยู่คือ
อืม นี่น้ำเพียกันหาดูมา ฮะ แล้วที่เชลาลูปานะ บุหรี่บานะมิเนี่ย
บุหรี่บา
เพราะเนี่ยไอ้ซาเดวูได้เตว่าตาเล็บเลยนะ แต่เลยยันเลยดูว่าตาจะไปยอจนนอนได้ นี่เลย
พาโดคลินเนนดุคุซา
คือนี่ก็เปิดคู่เอาป
ลนเยี่ยวเยี่ยว
บ้านโด
เออ อย่าที่ว่าประมาณว่าเดี๋ยวแม่
ไก่คริคู คริคูอ่ะ
ซอยข้าไม่อยากไม่อยากไม่อยากดูว่า
ซอยขาก็ คริคู
ก็บัวบับพอเคยพวกมึง
เขาอีกขออีก
นอกลางอุ้มบัวนะ
เจ๊บัวเป็นอะไรที่นาได้เจ๊กันหน้ากูอย่างนี้ เอ้เวนนี่ก็จะกูดูราคาลุยคุยอะไร มาเสนอลุน้องเจ๊ที่ป่าเลือดเดี๋ยว
เลือดเบื่อ
พอเราแต่เลยโอ้บี้คือบี้แหละปลีก็ดีนะอ้อชันเนี่ย เนื้อหูตาเนี่ยอ้อก็ ตะกูตาตานี่ไงแต่นะหูตาเนี่ย
นบูดาเปเนอดูบ้านตาก็ดีก็ยังแหละบลเนี่ย
ฟาตากูบี้
แต่พอพาเราก็ว่าได้ว่าได้เลือกแค่บี้เลย
แต่ จะหมดแต่เด้อเลยเนี่ยบ่
บ้านเราผู้ปรีดาตาหรอบ้านเรา
ตาอู้ ดาพัตีเนี่ย โอ้ยได้เลยตาพัตีแต่ว่ามือหาเก็บหมาหมาละบือ ตาเหลือแต่บ่ทุบว่าแล้วโอ้ยตาขัดเกณฑ์แล้วอีวะเนี่ย อีวะสิ บ่ทุบว่าน่ะ ก็เลยมาปุบุนอกกันมาเลย ที่เวคลอดทูเนี่ย
เวลายอ
ผู้เลยขาดตีเว้ย ตาโอ้โหครับเนี่ย เลยมาบุบุละ
จะชัวไม่นี่
มาซื้อเนี่ยบัวเนี่ยบัวนะ
ลาตาดิลาโมไรเนี่ยเนื้อวัวโผล่เว้ย
เจ้าเลย
กับเบอร์ว่า
จึงน้อยเนาะ
อ๋อบักคอ
อี
อ๋ออันละ
เพื่อนๆครับซึ่งตอนนี้ ก็แกงก็สุกแล้วนะเพื่อนๆแกสุกแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกินข้าวแล้วนะเพื่อนๆโอ้โห อันนี้ กินเป็นน้ำจิ้มนะเพื่อนๆกินก่อนที่จะกินข้าวเนาะรอกินรอท้องเฉยๆเนาะซึ่งตอนนี้เขาก็ ถวายให้กับเจ้าที่เจ้าทางแล้วเนาะตอนนี้เราพร้อม ที่จะกินแล้วตอนนี้ ก่อนที่จะกินข้าวก็ต้อง เติมน้ำมาเคลื่อนก่อนนะเพื่อนๆเติมน้ำมาเคลื่อนก่อนเราก็เรียนนะเพื่อน เวลาเขา จะกินเหล้าก็เรียนเนาะ ในงานพิธีต่างๆเนาะไอ้จอยอยู่เต้า
กุ้ยเลย
คือเนาะ
อย่าหน้าโอเค
นี่เลยเพื่อน
เดี๋ยวกินจะเต้นนะฮะ
ๆมตาอ้อมีละโอ้ แม่ เวียเวีย
บัดเดือกับเบ้กับเบ้เด้อ
เพื่อนๆอันนี้สุกแล้วนะแกสุกแล้ว เราพร้อมที่จะกินแล้ว
หลอดดูด้วย
กินเหล้าเนี่ยอร่อยหอมปีนะ
ลุก
อร่อยจริงๆเลย
เฮ้ยบ้าจี
เวียเวียดูมั้
อุ้ย
แต่ว่าละ อ๋อกันเนี่ยกุ้ยนี่เนาะ
ข้าวอะไรที่
ตามหกกินนะเพื่อน อร่อยมากเลยเพื่อนๆมันจะมันหน่อยๆนะแต่ อร่อยดีแค่ไก่ต้มเฉยๆนะแม่เพื่อนๆ
อีกเสไม่ดูด้วย
เราจะกินอันนี้ร้อนกิน เสร็จแล้วก็จะกินข้าวกันนะเพื่อนๆ
ที่เราอะไร โอ้ยมีตัวตาว่ะบ้าตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมี
ไม่รู้ที่นี่ไป
ว้า
นี่ไป
ออนเนี่ยดูอีก
มันข้อเนี่ย
ดิเลยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวบ้าที่คุยอย่างนั้นเลย
ได้
นี่
วิธี
ก็ชอบคิดถูกก็ที่แต่แน่คู่บ้านบ้านเยอยู่คู่เซ่วะ
แบบเยอะมากเนาะ
ไปอยู่เลย
เยอะชอบทออย่างแต่ปะอดุ เอ้ยถ้าพ่อเขาก็มีมาชูมาใช้
เพื่อนๆซึ่งตอนนี้เราก็ กินข้าวกันแล้วนะเพื่อนๆพอดีทำพิธีอะไรต่างๆมันก็เสร็จหมดแล้วนะเพื่อน
กูได้สู้
ๆวันนี้กับข้าวก็มีหลายชนิดนะเพื่อน
ไปเนี่ยตู้ทอเนี่ยผู้เป๊ะหรือ
ๆก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆดูเรามา กินข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆ
ไปเหรอ
เย็นอยู่ทานแล้วดับ เดี๋ยวจะดีบ้าก่อนนะ
ก็ฟ้องเหรอครับ
เอาละเอามา เอาสูงหน่อย
โอ้มันก็เยอะเพิ่มมาคือว่าคือหรอ
มาเก็บนะ แล้วเราอ๋อขี้ก็ได้
อ๋อนะอ๋อพี่
ก็กำไหน
เมื่อก่อนก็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  กลัวกันจ้ะ
ไม่ก็
กลัวมันไม่ได้กว่าเอาได้ดู
บุหรี่
ก็จะจะปูลุม
โยมไม่ละมันคือจุปีเนี่ยมันเป็น
โอ้ยอะไรวะ
ปฏิดุ
เพื่อนๆซึ่งตอนนี้เราก็ กินข้าวเสร็จแล้วนะเพื่อนๆทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้วเพื่อนๆ โอ้กินข้าวเสร็จแล้วโอ้โหวันนี้แต่ข้าวอร่อยมากเลยเพื่อนๆอร่อยอย่างนี้เลย กินเลยวันนี้โอ้โหเพื่อนๆกินอินเลยมีแกงหลายอย่างนะเพื่อนๆกินข้าวเสร็จแล้วก็กินหมานะเพื่อนๆดม เอาบลูเนาะเอาเมียวี ฮะ <coughs> แต่อยู่แล้วเด้
งาหงอยู่งอข้อว่าแกอยู่งาหงบ้างงอข้อ
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
คือแกมาไม่เคยว่าฝังงาหงก็มาฝ่าเปี้ย
บัวนี่ ตีบัวว่าที่บัวเจนี่กันมุที่กันบัว
หมดเลย
กินข้าวเสร็จก็กินหมานะเพื่อนๆกินหมา
กินหมา
เพื่อนๆเรากินข้าวเสร็จแล้วนะ
หัวหน้าชาวบ้านเนี่ยไม่เจมันรับนะมันน้อยนะเราก็
เราถ้าเรากินมาบ่อยๆนะเราก็จะติดเป็นนะ เอาลื่นลิ้นลงมา กินหมาเพื่อนๆ
มางกันคือเชื่อ
ยังมัวยังมัวมา
เวลาผมไม่ได้กินมาแต่นะกินข้าวเสร็จผมก็จะหิวเลยเพื่อน
โตเท โตนี่ลูกเนี่ยตัวควาย โตเต เป็นหมูเลย
ว่าจะพูด
เราเบื่อพวก
โอ้
แล้วก็อ้ำแม่ก็
ไม่มีแล้วปวดตาดิ
เปิดหมู
เพื่อนๆเรากินข้าวเสร็จแล้วเนาะ
ตัวนี้พอความมาคือ
ฮะ
แล้วก็อ้ำแม่ก็เปิดหมูเบี้ยวเบี้ยวมา
กับเบื่อแล้ว ไม่ใช่พอควายเราจุยย่อยะ
ตามมือเลย กินข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็กินหมูกินหมากอะไรเดี๋ยว กินลูกก็กินเหล้าเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็
เลย
มางกันคือมา
จะต้อง
ฮัลโหล
งคือบ้าวะ
เดินทางทางงานต่อ
บ้าวิ่งย้อนเราเรื่องงานนะ
ไม่ใช่เพื่อน ไม่ทางงานต่อ
โอ้เคยแล้วนะ
โบกเลยโบกเลย
กินข้าวเสร็จ อะไรอะไรเสร็จเราก็จะกลับบ้านเนาะเพื่อนๆทีนี้เราก็จะถ่ายแค่นี้เลยเนาะ
แล้วก็ยาวมาเรื่อง
สวัสดีครับ
กลับบ้านเนาะ